การแก้คีลอยด์หูแบบนี้ ให้เป็นลักษณะแบบนี้ด้วยการใช้จี้มันทำได้จริงหรือเปล่าทำได้ที่ร้านเสริมสวยหรือเปล่า เอาจริงว่าคีลอยด์เป็นเรื่องที่แบบแก้ปัญหาได้ยากมากเช่นกันนะครับผมจริงๆเราเคยเห็นคลิปประมาณนี้มานานแล้วนะเขาทำทั้งเป็นรูจมูกด้วยหรือทุกส่วนบนร่างกายเลยที่เป็นคีลอยด์นะครับซึ่งคีลอยด์อ่ะมันมีวิธีการรักษาที่หลากหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นการทายา การฉีดนะครับผมหรือการเย็บใหม่เลยนะครับการเลเซอร์ด้วยก็สามารถทำได้ แต่การจี้แบบนี้ไม่ได้อยู่ในการรักษาในเทคไหนเลยที่เขาเขียนไว้หาไม่เจออะว่ามีการรักษาแบบนี้ด้วย ซึ่งถ้าเป็นลักษณะแบบนี้มันเหมือนมีแผลนะครับผมเยอะขึ้น ซึ่งอาจจะเกิดคีลอยด์ได้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำซึ่งจะดูเลยว่าจากร้านที่ทำจะไม่มีรูปหลังทำระยะยาว จะมีแค่หลังทำทันทีนะครับแล้วจะมีคนไข้กลับมาซึ่งเป็นเหมือนเดิม เอาง่ายๆคือคีลอยด์มันเกิดได้จากหลายสาเหตุไม่ว่าจะเป็นจากพันธุกรรม หรือว่าจากการเย็บที่มันไม่สนิทนะครับแล้วแผลบางอย่างมันเย็บไม่ได้เนาะแล้วคนเรามันก็เป็นคีลอยด์ง่ายมันก็เป็นง่ายได้ด้วยนะครับผมอ่ะวิธีการที่ดีที่สุดคือหนึ่งป้องกันไม่ให้มันเกิดก่อน การไม่ให้มันเกิดก็คืออ่าถ้าเราทำศัลยกรรมความงามอย่างเงี้ยต้องล้างแผลให้ดี เย็บแผลให้สวยเนาะละแผลติดดีก็จะไม่ค่อยเกิดคีลอยด์นะครับ ถ้าแผลล้างแผลไม่ดีแผลติดไม่ดีก็จะเป็นคีลอยด์ได้ง่ายนะครับ ส่วนเรื่องพันธุกรรมมันแก้ไขไม่ได้ ทีนี้พอแผลเริ่มแห้งเราต้องเริ่มทายากันแผลเป็นไว้รอเลย พวกลดคีลอยด์อย่างเงี้ยทาเลย ทาตั้งแต่แผลแห้งก็ทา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  มันมีความชุ่มชื้น ก็ทำให้เกิดได้น้อยลงนะครับผมเป็นการป้องกันไปด้วยส่วนหนึ่งเนาะ ถ้าเกิดแล้วก็ทายาร่วมด้วย แล้วก็ฉีดร่วมด้วยได้นะครับ ถ้าเลเซอร์ด้วยก็ดีนะครับผม แต่สุดท้ายถ้ามันไม่ดีก็จะมีการเย็บใหม่ ตัดแผลเดิมออกแล้วก็เย็บเข้าใหม่ แต่มันไม่ได้ทำได้ทุกบริเวณนะครับผมต้องดูว่าเป็นบริเวณที่มีเนื้อที่มันเย็บได้ไหม มีการโยกเนื้อมาได้ไหม ถ้ามันทำไม่ได้มันก็เย็บไม่ได้ ก็ได้แค่ฉีดกับเลเซอร์นะครับ สุดท้ายคือเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากนะครับ มันดูแต่ละส่วนแต่ละบุคคล แต่ละอย่างแต่ละจุดในของร่างกายของมนุษย์ด้วยนะครับผมว่ามันไม่จี้อ่ะ เออไม่ใช้จี้แล้วกัน